ผมเกมนอกหนานะครับ ลืมชื่อช่องอีกแล้วกู เอ่อวันนี้ผมก็จะมาเล่น อี พี สองนะครับ มา เอาไม่ได้อีก วันนี้ก็ขออภัยคำหยาบคายหน่อยนะครับ ปึ๊บ เอ่อนี่มัน มา ผมจะบอก เอ่อ ผมจะ ไอ้ทุย ผมจะ ผมเชื่อมั่นเลยว่าผมจะไม่ได้เป็น ผมเชื่อเลยเอาผมเชื่อเลย ให้ล้านหนึ่งเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่เอาล้านหนึ่ง ให้บาทหนึ่งเลยอ่ะ ให้บาทหนึ่งเลย จุกกู เออ เฮ้ย เขาซะ เออ กด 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 R E R T start เออ แฮม วันนี้ก็เป็นหวัดอีกแล้ว โอ้ ก็บอกแล้วครับ อืมอืมอีกแล้ว บอกแล้วว่าพี่ไม่ได้เป็น นะ บอกแล้วนะครับว่าผมไม่ได้เป็น เฮ้ย เฮ้ย ว่า กูยานวะ เออ ต้องมากันเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยเด้น้อง ผมว่าไอ้เขียวนะพี่ เอ้ย ผมว่าไอ้เขียว ไอ้เขียวมันไม่ทำอ่ะ ให้ห้าร้อย เอ้ย แม่แม่ห้าร้อย ผม ผมเชื่อเลยนะครับว่า ไอ้เขียวมันเป็น ผมว่านะไอ้เขียวมันเป็นจริงๆ เฮ้ย เห็นไหม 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 มันจะมาฆ่ากูอะเหลืออะไรอีกวะ เอ้า เฮ้ย ม่วงเป็นเปล่าเปล่า ม่วงเป็นเหรอ เฮ้ย คนไหนเป็นวะเหี้ย กูเดาไม่ถูก เออ เล่นแบบมันๆหน่อยละกัน อ่า เอฟเฟกต์ คืออะไรวะ เรียบร้อย โอ้ เหลือหนึ่ง เอ๊ะ เมื่อกี้ก็ทำไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอ้า <coughs> คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดนะครับ เพราะว่า แบบ ไม่ มันไม่มีอะไรจะพูดไหมครับทุกคน ก็จะเข้าใจไง ผมก็เป็นแบบคนที่เงียบๆนะครับ ตอนเวลาเล่นเกมก็จะเงียบๆ ถ้ามีเพื่อนมาเล่นด้วยผมก็จะ พูด พูดแบบ พูดไม่หยุดอะไรประมาณนั้น เอ้า หมดเคสแล้วเหรอ <coughs> ใครเป็นวะ เมื่อ เมื่อวานนี้ผมลงคลิป เฮ้ย ตื่นหมด เมื่อวานนี้มันติดเหลืองไงนะครับท่านผู้ชม โอ้ ติดเหลืองเลยเมื่อวานนี้ ดัก โอเค อ่า ผมว่าผมทำถึง ทุกท่านผู้ชมครับ ผมว่าผมทำถึงแค่ อี พี อี พี อี พี สาม หรือ อี พี ห้า ก็ได้ เอาทำถึง อี พี ห้า ครับ ถ้าไม่มีคนดูผมก็จะทำต่อไปนะครับ อืม ทำเป็นเพื่อกำลังใจผมครับ ทุกคนแบบ เออ ทุกคนลืมพวก เออ ทุกคนลืมผมแล้วเหรอครับ ท่านผู้ชมลืมผมไหม ลืมผม เอ้า กูยังไม่บูดอะไรเลย เออ ท่านผู้ชมลืมผมครับ ผมเสียใจอ่ะ ท่านผู้ชมลืมผมอ่ะ อายุ เอ๊ะ เอ้า โอ้ ทุกคนครับ อย่าลืมผมเถิด ฮะ เอ๊ะ มันทำไงเมื่อกี้ เนาะ มันไม่มีคนจริงๆเหรอ ดีฟเกมเลย มาแล้วครับผมท่านผู้ชม กรีนนี่แหละ สีธรรมชาติดี เฮ้อ โอ้ไม่ได้เป็นอีกแล้ว ทำตัวเป็นนักสืบหน่อยละกัน ท่านผู้ชมครับอย่าลืมผมไป โอ้ มึงก็ไม่ให้กูพูดสักทีเนาะ อย่าลืมผมสักทีเถอะครับท่านผู้ชม อย่าลืมผมนะครับทุกคน ทุกคนช่วยอยู่ข้างๆ ช่วยทุกคนช่วยทุกคนช่วยอยู่ข้างๆผมนะครับ ยอดติดยอดยอดติดตามผมใกล้จะหนึ่งละเอ้ยหนึ่งร้อยคนแล้วนะครับ เหลือยี่สิบกว่าคนอะประมาณนั้นได้ จะกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กูไม่ได้ด่ามาเรื่องนั้นกูด่าบ้าเรื่องนี้เนี่ย ผมทำแค่ห้า อี พี ก็พอแล้วนะครับท่านผู้ชมถ้า ถ้าไม่มีคนดูเอ้ยถ้ามีคนดูเยอะๆแล้วคนติดตามเยอะๆผมก็จะทำถึงสิบ อี พี นะครับ คนดูไม่มีเลยครับแล้วแล้วไม่มีคนกดไลค์ครับผมแค่ทำผมทำแค่ห้า อี พี ก็พอแล้วครับ <coughs> มาไม่มีใครเป็น เอ๊ะแล้วใครเป็นวะ ดาร์กกินนะเปล่า เอ๊ะ <coughs> เอ๊ะใครเป็นวะ จุกกู เอา สอง เฮ้ย ทำไม ต้องทำแบบเบาๆ มีคนออกจากเกมไปแล้ว เพื่อนก็ เพื่อนมันกำลังจะไปทำ เอ๊ะผมว่าไอ้เขียวดำวะ เอ๊ะ ดาร์กกินนะเปล่าไอ้เหี้ย ว่าดาร์กกินไหม ใช่ดาร์กกินเปล่าวะ ดาวน์โหลดไฟล์อีกแล้ว ไอ้ส้ม เฮ้ย เขียวเข้มเขียวเข้ม เขียวเข้ม dark green ไอ้เหี้ยเห็นมันมุดต่อหน้าต่อตา ชิบหาย ต่อหน้าต่อตาเลย คืออะไรวะ โอ้ no no โอ้มันโคตรเหลี่ยมอ่ะโอ้เหลี่ยมเกินเหลี่ยมเกินเลยอ่ะ เอ้ยอย่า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  dark green เบตตี้เหรอ บอกแล้วเอ้ามันให้เรานะครับ เอดิเกม มันเพิ่มวิ่งเร็วมาแล้ววะ ถ้าผมทำอ่าทำ อี พี ที่ห้าเสร็จแล้วปุ๊บ ผมอีกวันหนึ่งผมว่าผมก็จะทำ Free Fire มั้ง ไม่ใช่ไฮไลท์นะแต่ว่าเป็นแบบ ซี วี ซี ซี วี ซี อะไรประมาณนั้นนะ ถ้าไม่มีคนเล่นเอ้ยถ้าไม่มีคนดูนะครับ ผมก็จะทำต่อ ไปนะครับ ฮัลโหล เอพีคอฟเดอร์ตี้ฮะ สีนี้ก็ได้อะไปเลือกเลดไป เราไม่เลือกแดงเหรอ เลือกเอง เก่งผมไม่เก่งอังกฤษนะครับ โอเคเลย กูไม่อ่ะโอ้กูอ่านออกแต่กูแปลไม่ออก อ่านออกแต่แปลไม่ออกนะครับผม โอ้ เซอร์เซอร์เซอร์ สตาร์ท สตาร์ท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  สี่สามสองหนึ่ง <coughs> ผมว่าผมไม่ได้เป็นอ่ะอืมยังไงก็อยู่แล้วอ่ะ ไม่ได้เป็นอีก ไม่ได้เป็นไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้ซีเรียสมาก <laughs> อืมได้ละ ถ้ามีคนออกเยอะจังวะ เฮ้ยเฮ้ย impostor เปล่า มันออกเยอะมาก โว้ เอล โรส เตอร์ ไวโอเลต คนไหนชื่อไวโอเลตวะ ไม่มีหรอ มีไหมวะเยอะ ไม่มีหรอกมั้ง แล้วใครเป็น คีย์บอร์ดคีย์บอร์ด อืมมันไม่ได้เป็นวะ <coughs> บอกก็ว่ากด skip รู้กดเฮ้ยไฟปิดเหรอ <coughs> เอ้ยกูยานกูยาน ส้มไม่ได้เป็นนะ เฮ้ยแปลกๆว่ะไอ้ส้ม กูยานมึงเด้อ อืม รีบหนีหน่อยละ ใครเป็น ใครเป็นวะ คีน ควีน เอ๊ะจะ มันเป็นเหรอ กูรู้ละใครเป็น นั่นไงนั่นไง ขาตัวหนาตัวตาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮียมันเป็น ไอ้ส้มเป็นไอ้ยิบหมาย อืมเป็นออล โอ้ไม่รู้จัก สี่สามสอง โนโอ้ใส่ร้ายใส่กูอีก โอ้เกินไป ไอ้ส้มโอ้นั่นไงโอ้มันมามันมากันเป็นเพื่อนแน่ว่ะมันเป็นเพื่อนกันแน่ เออ เจริญเด้อเกม กูบอกแล้วไอ้ส้มเป็น โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็มีแค่เท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ผมว่าผมจะได้ทำแค่ห้า อี พี ประมาณนั้นนะครับ ถ้าไม่มีคนดู ถ้ามีคนดูผมก็จะทำสิบ สิบ อี พี ก็ได้มั้งครับ บ๊ายบายครับ
Nothing now, it's all gonna be good. So breathe like you know you should. Yeah, till you've understood. Until you feel it like it's up again. Feel the sunlight on your skin. Keep your heartbeat beating. Gone, gone, breathing.